สวัสดีครับ ลองค้นดูนะครับเผื่อจะได้ตังค์ใช้ครับ เป็นเหรียญ50สตางค์นะครับ กาญจนา ภิเษก ฉลอง50ปีครับราชสมบัติพ.ศ. 2539นะครับเหรียญ50สตางค์นะครับ ข้างหน้าเหรียญก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เหลืองเงาครับ เห็นไหมครับ ขอบก็แบบนี้นะครับ ขอบตัด ฟันเฟืองครับ ด้านหลังก็จะตรงกันนะครับ แบบนี้นะครับ แต่คราวนี้มันจะออกด่างๆแบบนี้ครับ ข้างหลังจะไม่เงานะครับ ที่ต้องการแบบนี้นะครับ จอกสีเหลืองกับสีทองแดงนะครับเนี่ยครับ แบบนี้นะครับ50สตางค์ปี 2539นะครับ ปีพ.ศ.จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ2539เหรียญจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ และอีกจุดหนึ่งครับ หางช้าง ข้างซ้ายมือเรานะครับ จะชนกับโบนะครับเห็นไหมครับ โบจะไปชนกับหางช้างด้านซ้าย แต่ด้านซ้ายเส้นจะเล็กกว่าด้านขวานะครับเห็นไหมครับ ด้านซ้ายเส้นจะแหลมคมครับเล็ก แต่ด้านขวาใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ50สตางค์นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใครมี ทักมาหาผมได้ครับ ผมรับซื้อครับผม ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าก็แบบนี้นะครับ ตาคมครับ มีเส้นพระเนตร อยู่นะครับที่ลูกตาคมชัดครับด้านหน้า ใครมีทักมาครับ รับซื้อครับผม ให้ราคาสูงครับ แบบนี้นะครับ หางด้านซ้าย ชนกับโบนะครับโบเส้นจะเล็กนะครับ แต่โบข้างขวา ปลายเห็นไหมครับ ชนกับหางช้างแต่เส้นจะใหญ่กว่าครับ ซ้ายเล็กขวาใหญ่ครับแบบนี้นะครับ แล้วสีก็แบบนี้นะครับด้านหลัง จะสีออก ทองแดง แล้วก็มีสีเหลืองๆเนี่ยครับ แบบนี้ครับ รับซื้อครับให้ราคาสูงครับ